ทำงานยาวไป วันนี้ก็เป็นวันทำงานนะคะ บางทีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สภาพ เหมือนน้ำก็ยังไม่อาบ หน้าก็ยังไม่ได้ล้าง <laughs> นี่แหละ work from home work from home ก็จะประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้ป้าเปียกพามาดูเขาพัฒนาสวนนะคะ ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับบ้านของป้าเปียกเองนะคะ แต่เพื่อนกำลังขุด เหมือนจะขุดสระ ขุดบ่อเลี้ยงปลา หรือว่าเขาจะขุดปรับปรุงสวนเพื่อทำการเกษตร อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะ ตอนนี้เมื่อก่อนนี้มันก็จะเป็นป่าแบบนี้นะคะ เป็นป่าละเมาะแบบนี้นะคะ แล้วตอนนี้กำลังได้รับการพัฒนานะคะ และนี่อันนี้ก็คือเดี๋ยวป้าเปียกพาให้ดูสวนนะคะ ให้ดูป่านะคะ ป่าตรงนี้มันก็จะเป็นป่าละเมาะแบบนี้นะคะ เป็นป่าละเมาะแบบนี้ เป็นป่าที่ไม่ใช่ป่าไม้ใหญ่นะคะ เป็นป่าละเมาะแต่มันก็จะรกๆนะคะ แต่ตอนนี้เขากำลังพัฒนานะคะ อันนี้ก็คือพื้นที่ที่เขากำลังพัฒนานะคะ มองไปที่ไกลๆตรงนู้นนะคะ ตรงโน้นนะคะ มองไปไกลๆตรงโน้นจะมีบ่อที่ขุดเสร็จแล้วบ่อหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะคะ ถ้ามันได้รับการพัฒนาก็จะทำให้ความเจริญไปถึงที่นั่นนะคะ ตอนนี้ป้าเปียกให้ดู ป่าตรงนี้กำลังจะได้รับการพัฒนานะคะ ที่ป้าเปียกเคยถ่ายให้ดูนะคะ ว่าหน้าบ้านก็เป็นสวนป่า เดี๋ยวป้าเปียกจะพาเดินดูนะคะว่า ป่าตรงนี้ที่ว่านี้มันไม่ไกลจากบ้านของป้านะคะ นี่พาเดินดูนะคะ อันนี้ก็คือถนนหน้าบ้านของป้าเปียกนะคะ อันนี้ก็คือถนนหน้าบ้านของป้าเปียกเองค่ะ อันนี้นะคะ ป่าละเมาะ ตรงนี้เป็นแถวเป็นแนวเลยนะคะ แต่อีกไม่นานนะคะ ถ้าเขา พัฒนาปรับที่ตรงนี้แบบนี้ เขาบอกว่าจะกลายเป็นสวนเกษตรนะคะ ป้าเปียกคงจะมีเพื่อนบ้านที่ทำเกษตร แต่ว่าเขาคงทำแบบ เป็นลงทุนเยอะไม่ใช่ทำตามมีตามเกิดเหมือนป้าเปียกกับคุณลุง เขาที่ดินเขาเยอะนะคะ ตรงนี้ ตรงหน้าบ้านป้าเปียกนะคะ อันนั้นก็เป็นรถของป้าเปียกที่ฝากจอดไว้ตรงนี้ เพราะว่า ในบ้านเขากำลังทำงานก่อสร้าง นี่แหละค่ะ ป้าเปียกพาเดินดูนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่า นี่นะคะคือหน้าบ้านของป้าเปียกเองมันเป็นสวน เป็นป่าละเมาะนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าตรงนี้เขาอาจจะทำสวนเกษตร อาจจะเป็นสวนทุเรียนว่างั้นนะคะ น่าจะเป็นสวนทุเรียน สวนไม้ผล ทุเรียนเงาะลองกองอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นอะไรก็คือ เท่าที่ฟังมาเขาบอกว่าน่าจะเป็นสวนปลูกไม้ผลนี่แหละนะคะ เป็นสวนเกษตรจะมีบ่อปลา มีบ่อเลี้ยงปลาด้วย ก็ดีนะคะ อยู่ใกล้ๆกันแค่นี้ จะได้มีความเจริญมาถึงเรา เราก็อยู่ไกลถึง ไกลมากเหมือนคนอื่นเขาบอกว่าเราเข้ามาอยู่ที่ไกลไกลลึกมากๆนะคะ แต่ว่า ก็ป้าเปียกชอบบรรยากาศ เป็นสวนป่าป่าป่าถึงได้ นำดอกไม้มาปลูกเยอะแยะนะคะ แต่ว่าถ้ามีเพื่อนบ้านทำการเกษตรมาอยู่ใกล้ก็ดีเหมือนกันนะคะป้าเปียกไม่ต้องไป เที่ยวสวนเกษตรที่ไกลๆก็เที่ยวที่นี่แหละ นะคะ ก็ดูเขา ทำด้วย ค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าเปียกก็ขอฝากไว้สั้นๆนะคะ ยังไงก็ขอกดไลค์แล้วก็กด สำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามก็กดให้ป้าเปียกด้วยนะคะ ถ้าคนที่กดแล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ